สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้กลับเรากลับมาพบกันในรายการ Lenovo Webinar นะครับ วันนี้นะครับในส่วนของตัว Lenovo Webinar เรามีตัว Product มานำเสนอในกลุ่มที่เรียกว่า P Series P Series คือกลุ่ม Product Workstation ของทาง Lenovo นะครับ หลายคนสงสัยว่า Workstation คืออะไร Workstation คือตัวกลุ่ม Product ที่ใช้ในเรื่องของงานออกแบบเขียนแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบเว็บไซต์ เรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ เรื่องของการออกแบบอาคารต่างๆ ซึ่งกลุ่มพวกนี้เนี่ยจะต้องใช้ Product Workstation เป็นหลัก ถามว่าแล้วทำไมต้องใช้ Workstation เพราะตัว Workstation เป็นตัว Product ที่ Certify กับโปรแกรม ไอ เอส วี ต่างๆ หลายคนสงสัยว่าแล้วโปรแกรม ไอ เอส วี ต่างๆ คืออะไร โปรแกรม ไอ เอส วี ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ทรี ดี Max Maya CATIA Autodesk AutoCAD เริ่มคุ้นๆแล้วใช่ไหมครับ โปรแกรมพวกนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมสำหรับการออกแบบ ฉะนั้นฮาร์ดแวร์ที่จะมาใช้ร่วมกับโปรแกรมพวกนี้จะต้องมีประสิทธิภาพที่สูงมากนะครับ ดังนั้น Lenovo จึงมีตัวกลุ่มตัว Workstation พวกนี้ขึ้นมาใช้สำหรับโปรแกรมพวกนี้โดยเฉพาะนะครับ เราเรียกว่า P Series นั่นเองนะครับ ในกลุ่มของ P Series มีในเรื่องของตัวที่เป็นลักษณะที่เป็น Rack เป็น Tower นะครับ เช่น พี สามหนึ่งศูนย์ พี ห้าร้อย พี เจ็ดร้อย และ พี เก้าร้อย แต่วันนี้สิ่งที่เราจะมาพูดถึงก็คือกลุ่มที่เรียกว่า Mobile Workstation นะครับ ในกลุ่มของ Mobile Workstation ก็คือแล็ปท็อปเนี่ยแหละ หน้าตาเหมือนโน้ตบุ๊กที่เราใช้เนี่ยแหละ แต่ว่าสิ่งที่ต่างกับโน้ตบุ๊กที่เราใช้ทั่วๆไปก็คือเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ที่อยู่ข้างใน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกราฟิกการ์ด เรื่องของตัว ซี พี ยู นะครับ อ่ะ คราวนี้มาเจาะทีละตัวนะครับ วันนี้ที่ผมจะมาแนะนำในกลุ่ม P Series Mobile Workstation ของ Lenovo นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวนี้คือ พี ห้าสิบ นะครับ จุดเด่นของตัวนี้ก็คือตัวกราฟิกเป็นตระกูลที่เรียกว่า NVIDIA Quadro หลายคำหลายหลายท่านสงสัยว่า เอ๊ะ NVIDIA ไม่ใช่มีแต่ GeForce เหรอ ใช่ครับ NVIDIA มี GeForce แต่ GeForce นั้นใช้กับพวกเกมเมอร์นะครับ โฟกัสพวกเกมเมอร์นะครับ ส่วนตระกูลที่เป็น Quadro จะใช้กับโฟกัสกับกลุ่มที่เป็นการออกแบบเขียนแบบต่างๆนะครับ เกี่ยวกับพวกดีไซเนอร์นะครับ ฉะนั้นเจ้า พี ห้าสิบ ตัวนี้ก็จะมีหน่วยประมวลผลกราฟิกเป็น NVIDIA Quadro นะครับ แต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เจ้า พี ห้าสิบ ตัวนี้เนี่ยนะครับ ยังมีตัวโปรเซสเซอร์ที่เหนือกว่านะครับ Mobile Workstation ในท้องตลาด ซึ่งตอนที่มันเปิดตัวมาครั้งแรกเนี่ย เราใช้นิยามเลยว่าเป็น Mobile Workstation เครื่องเอ่อรุ่นแรกของโลกที่ใช้ Xeon Mobile นะครับ หลายคนเริ่มว้าวแล้วนะครับ Xeon Xeon เลยเหรอ Xeon นี่เป็นโปรเซสเซอร์ที่ใช้บนตระกูลที่เป็นพวกเซิร์ฟเวอร์ พวก Enterprise อ่า อันนั้นถูกต้องครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย Xeon ถูกย่อส่วนนำมาใช้ในกลุ่มที่เป็น Mobile Workstation นะครับ ซึ่งอยู่บน พี ห้าสิบ เจ้าตัวนี้นี่เองนะครับ นอกจากตัว พี ห้าสิบ แล้วเนี่ยนะครับ เรายังมีอีกรุ่นหนึ่งที่เรียกว่า พี เจ็ดสิบ นะครับ ฮาร์ดแวร์ด้านในไม่ว่าจะเป็น NVIDIA Quadro หรือ Xeon เนี่ยเหมือน พี ห้าสิบ ทุกประการเลย แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือดูจากในมือผมก็ได้ เครื่องมันใหญ่มากนะครับ เมื่อเทียบกันกับ พี ห้าสิบ เมื่อกี้นะครับ แต่ผมไม่สามารถยก สอง เครื่องพร้อมกันได้นะ ขออภัยด้วยนะครับ เจ้า พี เจ็ดสิบ ตัวนี้สิ่งที่แตกต่างกับ พี ห้าสิบ ก็คือ screen display หน้าจอจะใหญ่กว่าเจ้าตัว พี ห้าสิบ นะครับ พี เจ็ดสิบ คือหน้าจอที่เป็น สิบเจ็ด นิ้ว ส่วน พี ห้าสิบ คือ สิบห้าจุดหก นิ้วนั่นเองนะครับ หลายท่านบอกว่าอย่าง พี ห้าสิบ กับ เจ็ดสิบ เนี่ยหน้าจอใหญ่จริง นะครับ อย่าง พี ห้าสิบ โอเคเลยหน้าจอใหญ่ สิบห้าจุดหก แต่รู้สึกว่าน้ำหนักมันเยอะไปนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ต้องใช้ performance ของตัว processor ระดับ Xeon ก็ได้นะครับ ใช้แค่ตัวที่เป็นพวก Core ไอ เซเว่น ก็พอนะครับ เราจึงมีอีกรุ่นหนึ่งที่เรียกว่า พี ห้าสิบ เอส นะครับ พี ห้าสิบ เอส นะครับ ซึ่งตัวนี้อ่ะผมจับโยนได้เลย เพราะว่าน้ำหนักมันเบามากนะครับ อยู่ประมาณ สอง โลกว่าๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับเจ้า พี ห้าสิบ เอส นะครับ ก็หน้าจอสกรีน สิบห้าจุดหก เหมือนเจ้า พี ห้าสิบ เลย แต่จุดเด่นคือเรื่องของน้ำหนักที่เบานะครับ ฉะนั้นคุณสามารถพกพาเจ้าตัวนี้ไปใช้ในเรื่องของการเขียนแบบออกแบบในที่ต่างๆได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องแบกน้ำหนักของตัวเครื่องเยอะนะครับ โอเค แต่ ไม่ว่าจะเป็น พี ห้าสิบ พี เจ็ดสิบ พี ห้าสิบ เอส ลักษณะจะเป็น clamshell ทั้งหมดนะครับ ซึ่ง มันก็ไม่ต่างอะไรกับ ตัวแล็ปท็อปทั่วๆไปที่เราเห็น หรือ Mobile Workstation ในท้องตลาดทั่วๆไปที่เราเคยเห็นนะครับ Lenovo เป็นบริษัทที่มี Innovation ฉะนั้นเราจึงสร้างนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ ที่เรียกว่า พี สี่สิบ Yoga นะครับ ซึ่ง พี สี่สิบ Yoga คือ Convertible Mobile Workstation เครื่องแรกของโลกที่คุณสามารถปรับนะครับ ปรับนะครับกางได้ สามร้อยหกสิบ องศา เป็นแบบ Multi Mode เป็น Tent Mode นะครับ เมื่อกี้เราเห็นไปแล้วแล็ปท็อป อันนี้เป็น Tent Mode นะครับ แล้วก็ Present Mode อ่าแล้วก็เป็น Tablet Mode นะครับ นะครับ ตัวนี้หลายคนนึกไปถึงตัว เทปแรกที่เราเจอกันนะครับ ที่ผมนำเสนอตัวที่เป็นโยคะสองหกศูนย์นะครับ ถามว่าแล้ว พี สี่สิบ โยคะต่างกับโยคะสองหกศูนย์ยังไงนะครับ แน่นอนฮาร์ดแวร์ข้างในของตัว พี สี่สิบ โยคะมันคือ Mobile Workstation นะครับ ฉะนั้นตัว processor นะครับ ก็จะมี performance หรือศักยภาพที่ดีกว่าตัวโยคะสองหกศูนย์ รวมถึงหน่วยประมวลผลกราฟิกที่เป็น NVIDIA Quadro นะครับ ฉะนั้นเจ้าตัว พี สี่สิบ โยคะเนี่ยจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนที่ใช้เรื่องของงานออกแบบทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าคุณสามารถที่จะออกแบบ งานต่างๆ สร้างสรรค์งานต่างๆ จากไอเดียของคุณบนเจ้า พี สี่สิบ โยคะตัวนี้ได้เลย และสามารถที่จะถือมันเนี่ยไปนำเสนอกับลูกค้าได้เลยนะครับนำเสนอเอ่อเรื่องของตัวไอเดียต่างๆ ของคุณกับทั้งลูกค้าได้เลย เพราะว่า พี สี่สิบ โยคะเนี่ยนอกจากเป็น convertible แล้วเนี่ยน้ำหนักเบามาก หนึ่งจุดแปด กิโลเท่านั้นนะครับ และ ไม่ใช่แค่พับได้ touch ได้อย่างเดียวนะครับ เพื่อตอบโจทย์สำหรับการออกแบบให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะครับ เจ้า พี สี่สิบ โยคะนี้นะครับ เรายังมีตัว Digitizer Pen นะครับ ใช้สำหรับการออกแบบเขียนแบบนะครับบนหน้าจอได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ต้องการดีไซน์นะครับ หรือสเก็ตภาพต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของบ้านนะครับ หรือเป็นเรื่องของตัวเสื้อผ้าต่างๆนะครับ ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมใดๆนะครับ บน พี สี่สิบ โยคะตัวนี้มีให้ครบทุกอย่างนะครับ ฉะนั้น เราจึงนิยามตัวนี้ว่า Convertible Mobile Workstation เครื่องแรกของโลก